สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแบ่งขายจำนวนหกแปลง แบ่งจ่ายได้หนึ่งปีไม่มีดอกเบี้ย อยู่ติดถนนลาดยาง ในพื้นที่ตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง ไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โฉนดพร้อมโอนมีทั้งหมดหกแปลง แบ่งเป็นแปลงละสามไร่จำนวนสามแปลง และแปลงละสองไร่สองงานอีกจำนวนสามแปลงครับ ทุกแปลงจะอยู่ติดถนนลาดยางหน้ากว้างแปลงละไม่ต่ำกว่าสี่สิบเมตร ที่ดินทุกแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงอยู่บนเนินน้ำไม่ท่วมไม่ต้องถมดินเพิ่ม ที่ดินอยู่สูงกว่าถนนประมาณห้าสิบเซนติเมตร อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองหอยตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับจะอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายประมาณห้าร้อยเมตร พื้นที่บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านและชุมชนมาประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์ประมาณสามกิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสูงเนินและตลาดสดเทศบาลสูงเนินประมาณสิบหกกิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลสูงเนินยี่สิบกิโลเมตร จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพบริเวณแยกถนนวงแหวนรอบเมืองประมาณยี่สิบกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณสี่สิบกิโลเมตรและห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินทั้งหกแปลงนี้เจ้าของต้องการขายในราคาไร่ละ สี่แสน บาท ทำสัญญาวางดาวเพียงแปลงละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนที่เหลือสามารถทยอยจ่ายให้ครบได้ภายในหนึ่งปี หรือจะรอปิดครั้งเดียวระยะเวลาภายในหนึ่งปีก็ได้นะครับ ไม่มีดอกเบี้ย ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดคนละครึ่งครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อที่ดินบริเวณนี้แต่ไม่สะดวกเดินทางมาทำสัญญาด้วยตัวเอง ท่านสามารถให้ญาติพี่น้องหรือคนที่ท่านรู้จัก มาทำสัญญาวางดาวแทนได้ ภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากที่ท่านเดินทางมาได้แล้ว ท่านสามารถมาโอนซื้อขายเปลี่ยนเป็นชื่อของท่านได้นะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินจะพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณถนนด้านข้างนะครับทางด้านทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับ จะให้ชมพื้นที่จริงนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ แปลงของเราจะเป็นไร่มันบริเวณนี้นะครับตรงเข้าไปข้างในอีกประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ด้านหน้านะครับแนวต้นไม้นะครับจะเป็นถนนลาดยางทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหน้าแปลงที่ดินของเราทางด้านทิศเหนือนะครับยาวสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร พื้นที่ภายในจะเป็นที่สูงลักษณะแบบนี้นะครับเป็นที่บนเนินนะครับ จะเป็นดินร่วนนะครับผสม ลูกรังนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่เคยท่วมนะครับอยู่บนเนินนะครับ ไม่ต้องถมดินนะครับท่านใดที่จะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับบริเวณนี้ไม่ต้องถมดินเลยนะครับ เจ้าของได้แบ่งไว้นะครับจำนวนหกแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็น ภาพถ่ายนะครับพื้นที่จริงนะครับ โฉนดมีทั้งหมดสิบหกไร่นะครับแบ่งเป็นแปลงนะครับจำนวนหกแปลงนะครับแปลงละสามไร่สามแปลงนะครับแปลงละสองไร่สองงานอีกสามแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับทางด้านหน้าแปลงที่ดินทางด้านทิศเหนือนะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ยาวถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะเริ่มต้นจาก ทางแยกบริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ทางหลวงจังหวัดนะครับ เชื่อมต่อไปยัง ตำบลหนองสวงนะครับ อำเภอขามทะเลสอได้นะครับ จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินแบ่งขายนะครับออกเป็นหกแปลงนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับแปลงใหญ่ หน้ากว้างติดถนนลาดยางสองร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ แบ่งออกเป็นหกแปลงนะครับแปลงละสามไร่จำนวนสามแปลงและแปลงละสองไร่ครึ่งนะครับจำนวนสามแปลงนะครับ ถนนด้านข้างนะครับ จะเป็นถนนดินลักษณะแบบนี้นะครับ แปลงนี้จะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนลาดยางด้านหน้านะครับ แปลงนี้ไม่ต้องถมดินนะครับเป็นที่สวยอยู่บนเนิน ด้านนี้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับแปลงของเรานะครับจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ ถนนลาดยางบริเวณนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านทิศเหนือของแปลงที่ดินนะครับ รังวัดแบ่งแยกโฉนดออกเป็นหกแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงละสามไร่สามแปลงสองไร่ครึ่งอีกสามแปลงนะครับ อยู่ห่างจากชุมชนมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ด้านหน้าจะมีชุมชนนะครับห่างจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตร อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหนองหอยนะครับตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่เคยท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น ที่ไร่ลักษณะแบบนี้นะครับ แปลงของเราจะอยู่บนเนินนะครับด้านนี้จะมีความสโลปนะครับลงไปยังด้านท้ายนะครับของเราจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ เป็นที่บนเนินเลยนะครับ ไม่ต้องถมดินนะครับมาสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้ได้นะครับ ไปจนถึงทางแยกนะครับที่เรามองเห็นขาวๆนะครับ แปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินนะครับให้แบ่งจ่ายได้ภายในหนึ่งปีนะครับ จ่ายก้อนแรกนะครับแปลงละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนที่เหลือนะครับ สามารถโปะครั้งเดียวได้นะครับระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี หรือจะทยอยจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ ให้ครบภายในหนึ่งปีนะครับ ใช้เงินวางดาว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับทุกแปลงนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับปิดงวดได้ตลอดภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ สามารถดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับ แปลงนี้มีการรังวัดแบ่งแยกโฉนดออกเป็นหกใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบละสามไร่สามใบนะครับใบละ สองไร่ครึ่งอีกสามใบนะครับ แปลงแรกนะครับ จะเป็นแปลงสามไร่นะครับอยู่ติดกันนะครับจำนวนสองใบนะครับด้านนี้นะครับ แล้วก็แปลงสามไร่อีกแปลงหนึ่งนะครับ จะเป็นแนวเขตทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จะเป็นแปลงสามไร่นะครับ ถัดมาอีกสามแปลงจะเป็นแปลงละสองไร่สองงานนะครับ อยู่ติดกันอีกสามแปลงนะครับรวมทั้งหมด บริเวณนี้จะมีทั้งหมดหกแปลงนะครับ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสูงเนินมาประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะครับ ห่างจากวัดห่างจากอนามัยห่างจากโรงเรียนนะครับ มาประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์นะครับมาประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะ ซื้อที่ดินนะครับเก็บไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานนะครับ ที่สวยบนเนินบรรยากาศดีนะครับสามารถเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้เจ้าของให้แบ่งจ่ายได้นะครับ ภายในหนึ่งปีนะครับจ่ายก้อนแรกนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับทุกแปลงนะครับราคาเดียวกัน ส่วนรายละเอียดแต่ละแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับสามารถ วางดาวได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับหลังจากนั้นรอนัดโอนครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับส่วนที่เหลือภายในระยะเวลาหนึ่งปี โฉนดไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับสามารถนัดโอนได้ตลอดนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ